สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูตัวอย่างการแก้โจทย์ปัญหานะครับ เรื่องแรงลอยตัวกันต่อนะครับ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าแท่งไม้นะครับ รูปลูกบาศก์นะครับ ยาวด้านละหนึ่งเมตรนะครับ ก็คือหมายความว่าด้านกว้างด้านยาวด้านสูงนะครับ ยาวเท่ากันก็คือหนึ่งเมตรนะครับ มีความถ่วงจำเพาะ ศูนย์จุดห้า นั่นก็หมายความว่าจะมีความหนาแน่น ห้าร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เมื่อนำมาลอยอยู่ในน้ำเนี่ย ให้หาปริมาตรส่วนที่ลอยอยู่เหนือของเหลวนะครับ ก็คือหา V ลอยนั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับ เราควรจะเขียน Free Body Diagram ก่อนนะครับ ดูว่าวัตถุก้อนนี้ครับ มีแรงอะไรกระทำบ้างนะครับ แน่นอนว่าวัตถุก้อนนี้นะครับ อยู่บนพื้นผิวโลกเนาะ ก็ต้องมีแรงโน้มถ่วงกระทำถูกไหมครับ และเนื่องจากว่ามันอยู่ในน้ำ มันก็ต้องมีแรงลอยตัวเนื่องจากน้ำนะครับ ก็ไม่น่าจะมีแรงอื่นอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็กำหนดแกนนะครับ เพื่อความชัดเจนเวลาคำนวณนะครับ เป็นการแสดงวิธีทำที่ครบถ้วนนะครับ สมมติให้ทิศขึ้นเป็นบวก ทิศลงเป็นลบนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ดูว่าเราจะใช้กฎข้อไหนของนิวตันดีนะครับ แน่นอนว่าวัตถุก้อนนี้นะครับ มันอยู่นิ่งอยู่กับที่นะครับ อยู่นิ่งขณะที่อยู่นิ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมครับ มันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่อยู่นิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยเราก็ใช้กฎข้อหนึ่งนะครับ ก็คือซิกมา F เท่ากับศูนย์นะครับ เราก็เขียนแรงลงไปในสมการนะครับ เนื่องจากว่าให้ทิศขึ้นเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงลอยตัวก็เป็นบวก ทิศลงเป็นลบ แรงโน้มถ่วงก็เป็นลบนะครับ จากนั้นก็ย้าย เอ็ม จี มาด้านขวานะครับ เสร็จแล้วเนี่ย จากหลักของอะคิมิดิสเนาะ เอฟ บี ก็เท่ากับ โรเหลว V จม G นะครับ ก็จะเป็นโรน้ำ V จม แล้วก็ G นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย M ฝั่งขวามือนะครับ เป็นมวลของวัตถุทั้งก้อนเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นโร V นะครับ โดยที่โรก็คือโรวัตถุนะครับ V ก็เป็น V ทั้งก้อนนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นมวลทั้งก้อน อันนี้ก็ต้องเป็น V ทั้งก้อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยหาร G ตลอดนะครับ เพราะนั้น G หายไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถหาปริมาตรวัตถุส่วนที่จมได้นะครับ เราก็ย้ายข้างไปนะครับ ย้ายโรน้ำไปฝั่งโน้นนะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็สามารถคำนวณปริมาตรส่วนที่จมได้นะครับ แทนค่าลงไปเนาะ โรวัตถุก็ ห้าร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ V ทั้งก้อนก็หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ ก็เป็นหนึ่งลูกบาศก์เมตร ส่วนโรน้ำก็ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราคำนวณปริมาตรส่วนที่จมได้แล้วนะครับ เราก็สามารถย้อนกลับไปหาปริมาตรส่วนที่ลอยได้ถูกไหมครับ ก็เอาปริมาตรวัตถุทั้งก้อนนะครับ ลบด้วยปริมาตรวัตถุส่วนที่จมนะครับ ก็จะได้ปริมาตรส่วนที่ลอยอยู่เหนือของเหลวมานะครับ ก็ฝากนักเรียนพิจารณาต่อนะครับ ทีนี้เนี่ยโจทย์แบบนี้รูป pattern นี้นะครับ มันมีวิธีลัดอยู่นะครับ ก็คือตั้งสมการอย่างที่เมื่อกี้ตั้งนะครับ แล้วเราก็ย้ายข้างนะครับ เราก็จะได้โรวัตถุส่วนโรของเหลวนะครับ เท่ากับ V จมส่วน V ทั้งก้อนนะครับ เราใช้สมการนี้นะครับ ไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาข้ออื่นได้เลยนะครับ แต่ต้องสำหรับโจทย์หรือว่า problem รูปแบบนี้เท่านั้นนะครับ จริงๆ อันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นสูตรลัดนะครับ เพราะว่าในใน textbook เนี่ย มันก็ derive สูตรอันนี้มาเหมือนกันนะครับ ก็คือเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นวิธีลัดวิธีโกงอะไรนะครับ ทีนี้เราลองมาดูข้อสอบนะครับ วิชาฟิสิกส์วิชาสามัญนะครับ ปี ห้าสี่ นะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าภูเขาน้ำแข็งนะครับ มีความหนาแน่น เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ลอยอยู่บนน้ำทะเลซึ่งมีความหนาแน่น หนึ่งพันสามสิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ให้หาอัตราส่วนของปริมาตรภูเขาน้ำแข็งในส่วนที่ลอยนะครับ ที่อยู่เหนือของเหนือที่อยู่เหนือน้ำทะเลนะ กับปริมาตรทั้งหมดนะครับคำถามมันก็คือให้หา V ลอยส่วน V ทั้งก้อนนั่นเองนะครับ ก็คือปริมาตรส่วนที่น้ำแข็งลอยอยู่เหนือผิวน้ำทะเลนะครับ ส่วนด้วย V ทั้งก้อนนะครับ นั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยจากโจทย์ข้อนี้อ่านโจทย์ปุ๊บเราเดาได้ก่อนเลยนะครับว่าโลของภูเขาน้ำแข็งเนี่ยมันน้อยกว่าโลของน้ำทะเลนิดเดียวนะครับ ก็แสดงว่ามันก็คงมีส่วนที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำทะเลนะครับ ไม่มากนักนะครับ เป็นปริมาตรไม่นักไม่มากนักเนาะดูจากความหนาแน่นแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เพื่อความง่ายนะครับ เราก็สมมติก่อนว่าให้ปริมาตรของภูเขาน้ำแข็งทั้งก้อนนะครับ เท่ากับหนึ่งเพื่อความง่ายนะครับ แต่ถ้านักเรียนจะสมมติเป็นร้อยอะไรก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาสมมติเป็นร้อยสมมติเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรก็ได้นะ แต่อันนี้สมมติเป็นหนึ่งนะง่ายสุดนะครับ เราก็ใช้สูตรลัดเลยนะครับ ก็คือ V จมส่วน V ทั้งก้อนเท่ากับโลวัตถุส่วนโลของเหลวนะครับ ในที่นี้เนี่ยเรารู้โลน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับ ก็คือ เก้าร้อยยี่สิบ โลน้ำทะเลก็ หนึ่งพันสามสิบ นะครับ ปริมาตรทั้งก้อนก็หนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถหาปริมาตรของภูเขาน้ำแข็งส่วนที่จมได้นะครับ ซึ่งก็คือ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ โดยที่ปริมาตรทั้งก้อนนะครับคือหนึ่งนะครับ เราสมมติเอาไว้คือหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถหาต่อได้แล้วใช่ไหมครับว่าปริมาตรส่วนที่ลอยหารด้วยปริมาตรทั้งก้อนมันเท่าไหร่นะครับ นักเรียนก็ไปหาต่อเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ